สวัสดีครับผม ไป ได้เวลานักกีฬา <laughs> เอา เก่งมาก เก่งมาก <laughs> เอา ชิงแชมป์ครับ <laughs> มาแล้ว มาแล้ว เอาดิ มาดิ <laughs> กลัวซะที่ไหน <laughs> ไปฝั่งนู้น เอา ชูใจ เอา ชูใจจอมซนนะครับ กับเรื่องฟุตบอลนี่เก่งมาก เอา
ใช่ ใช่ รับรางวัลเร็ว
<laughs> ไป ชูใจชอบฟุตบอลนะครับ <laughs> ขี้เล่นมากเลยนะครับ เหนื่อยแล้ว
เรื่องพระมันก็ชักเลย